คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กคศ Let's Listen อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ค่ะ ดิฉันนางสาววีณาแก้วประเสริฐ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงาน กคศ กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับช่วงหยุดยาวที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้พักผ่อนหย่อนใจกันเต็มที่ พร้อมรับวันทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุม และมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตรเอราวัณ เลขาธิการ กคศ เป็นเลขานุการการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีมติที่สำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง เห็นชอบร่างหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยหลักเกณฑ์ที่กำหนดใหม่นี้นะคะ กำหนดให้ทางสปท.เองค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบงบประมาณในการดำเนินการสอบแข่งขัน กำหนดวันและเวลาในการดำเนินการคัดเลือก ทั้งในสพป สพม และสสส หรือว่าเดิมคือกสจ.กำหนดนะคะและในกรณีที่สพป สพม และสสส กำหนดวันและเวลาในการรับสมัครพร้อมกัน ให้ผู้สมัครเลือกสมัครแห่งใดแห่งหนึ่งเท่านั้น รวมถึงได้กำหนดเงื่อนไขในการบรรจุและแต่งตั้งว่า ในวันบรรจุและแต่งตั้งจะต้องไม่ติดเงื่อนไขการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้ รวมทั้งเงื่อนไขอื่นใดที่ทางกคศ.กำหนดทั้งนี้ให้เพิ่มเติมเรื่องกฎหมายว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมในหลักสูตรการคัดเลือกด้วยค่ะ สอง เห็นชอบร่างหลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนระดับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา สามสิบแปด ค วงเล็บ สอง เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภททั่วไปและตำแหน่งประเภทวิชาการ ซึ่งจะเน้นหลักการกระจายอำนาจให้ส่วนราชการเป็นผู้วางระบบการคัดเลือกบุคคลอย่างเป็นระบบ มีความเป็นธรรมยิ่งขึ้น ประเมินโดยผู้บังคับบัญชาขั้นต้น ลดระยะเวลาการประเมิน และสามารถส่งเสริมผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีผลงาน โดยหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือก เน้นความรู้ความสามารถและความชำนาญในสายงานที่จะแต่งตั้งบุคคลให้เหมาะสมกับตำแหน่งค่ะ สาม เห็นชอบการกำหนดมาตรการกำกับติดตามและตรวจสอบการบริหารงานบุคคลจากการตรวจสอบคำสั่ง การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำหรับรายละเอียดผลการประชุมดังกล่าว คุณผู้ฟังสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศค่ะ นอกจากนี้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ ได้รับเชิญไปบรรยายพิเศษในเรื่องพลิกโฉมสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษาไทยสู่ความท้าทายตามวิถีปกติใหม่ ให้กับนักศึกษาปริญญาเอกและปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่เข้าศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะทางการบริหารการศึกษา นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยาภาวบุตร ประธานหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา โดยใช้สถานที่ณห้องประชุมจันทร์เกษมชั้น สี่ อาคารหอประชุมครุสภาโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา และได้เน้นย้ำให้ผู้บริหารยุคใหม่ทำความเข้าใจในแนวคิด หลักเกณฑ์วิธีการกำหนดมาตรฐาน และการพัฒนาวิชาชีพบริหารการศึกษา วางแผนความก้าวหน้าในสายวิชาชีพของตนเองให้ได้ นอกจากนี้ยังฝากให้ทุกท่านร่วมกันพัฒนาและเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษา เนื่องจากผู้บริหารการศึกษามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสถานศึกษาครูรวมถึงผู้เรียน สิ่งสำคัญอีกประการคืออย่าละทิ้งห้องเรียน อย่าละทิ้งการสอน เพราะผู้บริหารต้องเป็นผู้นำให้กับคุณครู และต้องเข้าใจปัญหาต่างๆในชั้นเรียน หาวิธีการหรือนวัตกรรมมาใช้แก้ปัญหาของโรงเรียนให้ได้ โดยเรื่องนี้ กกส.ก็ได้กำหนดภาระหน้าที่ไว้ในมาตรฐานตำแหน่งของทุกสายงานแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นสิ่งที่กกส.วางแนวทางเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบการศึกษานั่นเองค่ะ และวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี และคณะทำงาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จำนวน หก โรงเรียน รวมถึงโรงเรียนเครือข่ายในโครงการ ในอำเภอทองผาภูมิอีกจำนวน สาม โรงเรียน โดยโครงการนี้เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เพื่อให้นำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาโรงเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศ และมุ่งเน้นให้โรงเรียนมีบทบาทในการสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียน สี่ ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี นอกจากนี้ท่านองคมนตรียังได้ให้ความสำคัญกับการสร้างครูที่มีคุณภาพ แม้ว่าต่อไปครูเหล่านี้จะย้ายกลับภูมิลำเนา หรือไปสอนในพื้นที่ต่างๆ ก็หวังให้ครูทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ ใช้ทักษะการสอนและประสบการณ์ในการอยู่ในพื้นที่ยากลำบาก ไปพัฒนาเด็กที่มีความแตกต่างหลากหลายให้มีประสิทธิภาพที่สุดในการติดตามองคมนตรีเพื่อตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาครั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ ได้เห็นถึงสภาพปัญหาและความยากลำบากในพื้นที่ที่ทำให้เกิดข้อจำกัดในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้ชี้แจงเกี่ยวกับค่าตอบแทนพิเศษในพื้นที่ยากลำบาก ที่ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานให้ครูในพื้นที่ห่างไกล รวมถึงเรื่องของเกณฑ์อัตรากำลัง ความก้าวหน้าในวิชาชีพของครู การประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ซึ่งการประเมินตามหลักเกณฑ์ใหม่ วอ พี เอ ได้วางแนวทางในการช่วยเหลือครูที่อยู่ในโรงเรียนในพื้นที่ยากลำบากห่างไกล โดยคุณครูเหล่านั้นสามารถขอลดระยะเวลาในการขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะได้ แต่จากการได้พูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียนต่างๆ และคุณครูก็พบว่ายังมีปัญหาเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เนื่องจากปัญหาเรื่องช่องทางการสื่อสาร ซึ่งหลังจากนี้จะได้วางแผนส่งทีมงานกคศลงพื้นที่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการบริหารงานบุคคลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่นี้ต่อไป ทั้งนี้สำนักงานกคศยังได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาอาทิ Starfish Academy และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ โดยจะได้ร่วมกันดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อให้ความรู้พัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครู ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทางการศึกษาที่ดี ส่งผลต่อคุณภาพของเด็กและเยาวชนไทยต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามประกาศดังกล่าว ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศ หรือในโพสต์ของเพจ Facebook สำนักงาน กคศ ค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟัง สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงาน กคศ และเว็บไซต์ของสำนักงาน กคศ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากสำนักงาน กคศ นะคะ และในครั้งต่อไปดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารโดย กลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ สำนักงาน กคศ กระทรวงศึกษาธิการ